ค่ะ มาต่อกันเลยข้อ 64 นะคะ ข้อ 64 จะเป็นเรื่องของของไหลและ ทีนี้เราก็มาอ่านโจทย์กันก่อนเลย เขาบอกว่าชายคนหนึ่งมีความสามารถอัดแรงได้เพียง 49 นิวตันต่อครั้ง ถ้าชายคนนี้ต้องการยกวัตถุมวล 500 กิโลกรัม โดยเครื่องอัดไฮดรอลิกที่มีกระบอกอัดและกระบอกยกเป็นทรงกระบอก รัศมีกระบอกยกต่อกระบอกอัดต้องมีอัตราส่วนอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ โอเค ที่พี่รู้ว่าข้อนี้เป็นเรื่องของของไหล ก็มันมาจากคำนี้ คือเครื่องอัดไฮดรอลิก คือเครื่องอัดไฮดรอลิกมันจะเป็นเครื่องอัดที่ข้างในมันมีของเหลวอยู่อะแล้วก็เป็นแบบนี้นะแต่สองข้างนี้จะมีลักษณะของรัศมีไม่เท่ากันถูกปะ ด้านนี้ มีรัศมี A เล็ก มีพื้นที่ A เล็ก พื้นที่หน้าตัด A เล็ก ด้านนี้จะมีพื้นที่ตัด A ใหญ่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นของเหลว ของอะไรอยู่ คือเวลาเราใช้เครื่องอัดไฮดรอลิกอะเราก็จะกดแรงไปด้านนี้ พอเรากดลงไปของเหลวมันก็หนีใช่ไหม ของเหลวมันก็ปิ้นออกมาใช่ปะทำให้มันต้องไปดันด้านนี้ขึ้น มันก็เกิดแรงดันที่ด้านนี้ อันนี้ก็เหมือนเป็นการช่วยยกของ ทีนี้ เวลาเราทำ เราต้องรู้จักกฎของปาสคาล เขาว่าไว้ว่า F ส่วนด้วย A เล็กจะเท่ากับ W ส่วนด้วย A ใหญ่ อันนี้คือกฎที่จะช่วยในการทำนะคะ F ก็คือแรงใช่ป่ะ คือแรงที่กดฝั่งนี้ หารด้วย A เล็ก A เล็กก็คือพื้นที่หน้าตัดของฝั่งนี้ใช่ป่ะ จะเท่ากับ W W ก็คือเหมือนน้ำหนักที่กดลงมาตรงนี้ การที่จะทำให้วัตถุไอ้ตรงนี้มันสมดุลได้คือเป็น W หารด้วย A ใหญ่เนาะ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าชายคนนี้มีความสามารถอัดแรงได้เพียง 49 นิวตัน นั่นหมายความว่าเขาอัดแรง 49 นิวตันก็คือ F ถูกปะต่อครั้ง ถ้าชายคนนี้ต้องการยกวัตถุมวล 500 กิโลกรัม มวล5วัตถุมวล 500 กิโลกรัมก็จะเป็นฝั่ง W นี้ฟึบเครื่องอัดไฮดรอลิกจะมีหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีวัตถุที่เราต้องการยกวางไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เราจะกดอัดแรงไปฝั่งนี้ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาถามว่าอะไร เขาถามว่ารัศมี ของกระบอกยก ต่อรัศมีของกระบอกอัด กระบอกยกคือฝั่งนี้ คือส่วนที่เราต้องยกของมัน ต้องการจะยกของขึ้นถูกปะ กระบอกอัดก็คือฝั่งที่เราอัดแรงลงไปถูกปะก็คือฝั่งนี้ เขาก็ถามว่า รัศมี ปึ๊บ พี่ให้อันนี้มีรัศมี R ใหญ่นะ แล้วก็ให้ฝั่งนี้มีรัศมี R เล็ก เขาต้องการ R ใหญ่ส่วน R เล็กถูกปะคะ เขาบอกว่าต้องมีอัตราส่วนอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ ถึงจะทำให้เราสามารถยกวัตถุมวลนี้บน 500 กิโลกรัมขึ้นได้ถูกปะ ทีนี้เราก็มาดูสูตรเลย ก็คือ F ส่วน A เท่ากับ W ส่วน A คือ อันนี้เป็นภาพหน้าตัดด้านข้างนะคะ ก็คือ อันนี้ ที่บอกไปแล้วคือมี A เล็กใช่ปะ อันนี้คือ A ใหญ่ใช่ปะ โอเค อันนี้มีวัตถุ W วางอยู่ อันนี้เรากดแรง F ลงไป เขาบอกว่าโจทย์บอกว่า F จะเท่ากับ 49 นิวตันถูกไหมคะ ต่อครั้ง W เท่ากับเท่าไหร่ W เท่ากับ mg ถูกปะ คือมวลคูณกับความเร่งค่า g ฟึบ เรามาดู ค่าคงที่ที่เขาให้เรามาตั้งแต่ต้นก่อน เมื่อน้องต้องใช้ค่าคงที่ปุ๊บ ค่า g เขาให้เท่าไหร่นะ ค่า g เขาให้เท่ากับ 9.8 ถูกปะคะ g ที่เขาให้มาเท่ากับ 9.8 ดังนั้น m ของเราเท่าไหร่ m ของเรา 500 กิโลกรัมถูกปะก็ต้องคูณกับ 9.8 ก็คูณ g เท่ากับ 9.8 ไปนะ ห้ามใช้ 10 นะคะ เพราะว่าโจทย์เขาได้กำหนดมาแล้ว นี่ ปึ๊บ มาดูค่าคงตัวที่เขาให้ในการคำนวณข้อที่เกี่ยวข้องเนาะ ค่า g เท่ากับ 9.8 ปึ๊บ ไม่เท่ากับ 10 นะ ดังนั้นเราต้องใช้ 9.8 เท่านั้นถูกปะโอเค เราก็แทน g ด้วย 9.8 ดังนั้นน้ำหนักที่เราได้ก็เท่ากับ ฟึบ5คูณ8ได้ 40 ถูกไหมคะ 40 เนาะ 4 9 45 490 ดังนั้น ฟึบนี่500คูณ 9.8 ได้ 4,900 ถูกปะ ก็ได้ 4,900 นิวตัน โอเค F เท่ากับ 49 นิวตัน W เท่ากับ 4,090 นิวตัน ลองมาหา A กับ A ใหญ่กับ A เล็กดูนะคะ A ใหญ่กับ A เล็ก เขาบอกว่ามันเป็นทรงกระบอกใช่ปะดังนั้นพื้นที่หน้าตัดของทรงกระบอกหายังไงเอ่ย A เล็กจะเท่ากับ พาย R เล็กกำลังสองถูกปะ แล้ว A ใหญ่ก็จะเท่ากับ พาย R ใหญ่กำลังสอง ดังนั้นพื้นที่หน้าตัดของ A ใหญ่กับ A เล็กจะเป็นอย่างนี้ฟึบ ต่อเลย จากสูตรนี้ F ส่วน A เล็กจะเท่ากับ W ส่วน A ใหญ่ แล้วก็เข้าสูตร F ส่วน A เล็กจะเท่ากับ W ส่วน A ใหญ่ นั่นหมายความว่า F ส่วนด้วยพาย R เล็กกำลังสองจะเท่ากับ W ส่วนด้วยพาย R ใหญ่กำลังสอง ทีนี้เราก็ลองดูปึ๊บพายตัดพาย เราต้องการอะไรเอ่ย สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ R ใหญ่ส่วน R เล็กใช่ไหมคะ เขาต้องการกระบอกยกคือ R ใหญ่เนาะ ต่อด้วยกระบอกอัดเพิ่มก็ R ใหญ่ส่วน R เล็ก พี่ก็ย้าย R ขึ้นไปคูณฝั่งนี้ เป็น R ใหญ่ส่วน R เล็ก ทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับ W ส่วนด้วย F ถูกปะ ก็ย้าย F ลงมาหาร ดังนั้น R ใหญ่ส่วน R เล็กจึงเท่ากับ square root W ส่วน F ถูกไหมคะ R ใหญ่ส่วน R เล็กจะเท่ากับ W ส่วน F เราหา W กับ F ได้แล้วถูกไหม W เท่ากับ 49 F เท่ากับ 4,900 โอเค เราก็แทนค่าลงไปเลย W เท่ากับ 4,900 เมื่อกี้พี่พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย F เท่ากับ 49 เนาะ โอเค F เท่ากับ 49 นิวตัน W เท่ากับ 4,900 นิวตัน ฟึบคิดต่อมาข้างบน เอา 49 ตัด 49 จะเหลือ 100 ถูกปะ ก็คือเหลือ square root 100 square root 100 เท่ากับเท่าไหร่คะ มันเท่ากับ 10 ถูกไหมคะ ดังนั้น r ใหญ่ส่วน r เล็กจะเท่ากับ 10 ฟึบเรามาดู choice ดูซิ r ใหญ่ส่วน r เล็กเราคิดออกมาได้เท่ากับ 10 ดังนั้นเราต้องตอบข้ออะไรเอ่ย ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 2 ถูกไหมข้อ 2 ตรงกับที่เราคิดไว้เป๊ะเลยคือ 10 อัตราส่วนของ r ใหญ่กับ r เล็กต้องเท่ากับ 10 โอเค ดังนั้นเรามาทวนโจทย์ข้อนี้กัน ข้อนี้เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งปึ๊บต้องการอัดกระบอกไฮดรอลิกด้วยแรง F ก็คือ 49 นิวตัน ต้องการยกน้ำหนักเท่ากับ 4,900 นิวตัน เราก็ใช้สูตรของปาสคาล กฎของปาสคาลนะ ก็คือแรงหารด้วยพื้นที่หน้าตัดที่แรงกระทำจะเท่ากับน้ำหนักหารด้วยพื้นที่หน้าตัดที่แรงของแรงที่ยกนะคะ ฟึบ ได้ตรงนี้มา แล้วเราก็แทนค่า W กับค่า F ลงไป แล้วก็หาอัตราส่วนระหว่าง R ใหญ่กับ R เล็กได้ จากสูตรของพาย r กำลังสองเนาะ ก็ทำให้เราได้ R ใหญ่ส่วน R เล็กจะเท่ากับ W ส่วน F square root ถูกปะ W ส่วน F square root ออกมาได้ 100 ถอด square root จะได้ 1 0 ก็คือ 10 ถูกไหมคะ โอเค ดังนั้นข้อนี้ข้อ 2 ตอบ 10 เนาะ